อ่าสวัสดีครับพี่แอ๊ก
เออสวัสดี
ว่างไหมพี่วันเนี้ย
ก็ว่างอยู่ไม่เห็นอยู่
<laughs> มากวะ
นิดนึง
เออจะจะแบบถามในตรงๆอะไรสักอย่าง
เออ
ข้องใจนานแล้วพี่
เออ
ไอ้เรื่องไอ้กลุ่ม ไอ้โสด เก้าสิบเก้าเนี่ย
อืม
เออ มันก่อตั้งมาทำไมพี่เพื่ออะไร
เป้าหมายที่ก่อตั้งมาตั้งแต่แรกก็คือ กูโสดไง
อ่า
กูโสดแล้วกูเหงาไงแล้วมันไม่มีอะไรทำเลยไง
พี่มันจะว่างขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้าเฮียมึงมึงไม่เคยมึงไม่เคยโสดมึงไม่รู้หรอก
การงานพี่ไม่ไม่
คือ มันก็มีมันก็มีทำแต่ว่าเวลาบางทีเราไม่มีละไม่มีอะไรทำเงี้ยมันก็มันไม่มีแฟนมึงจะไปทำอะไรจะไปดูหนังก็ไปดูคนเดียวก็เบื่อแล้วก็และอีกอย่างตอนนั้นมันเริ่มมาจากวันที่สิบสี่กุมภาก็คือว่า
อ่าอ่า
เอ่อใครๆมันก็มีคู่กันหมดไปเที่ยวกันอะไรเงี้ย
หงอยอะดิหงอยอะดิผมเห็นหงอยมาสามสี่ปีแล้วเนี่ย
สามปีพอสามปีพอเออแหละแล้วก็ ก็เลยเฮ้ยทำยังไงดีเราก็ไม่เคยได้ได้ดอกไม้ได้ของขวัญอะไรสองสองสามปีเงี้ยก็เลย ลองลองลองไปแจกดอกไม้ดูไหมอะไรเงี้ยก็เลยเอามาใช่ไหมกูก็มาเสนอกับมึง
<laughs> อืมอืมโอเค
ว่าเออทำดีไหมมึงก็บอกโอเคแล้วก็เลยไปบอกกับเพื่อนๆแล้วบังเอิญว่าในกลุ่มเรามันก็มีแต่คนโสดกันหมด
ยกเว้นผมดิ
เออยกเว้นมึงมีมีเมียแล้วมีเมียแล้ว
ผมไม่เกี่ยวผม เฮ้ยอย่าใช้คำว่าเมียดีกว่าพี่
ภรรยาดีกว่า
ใช้คำว่าภรรยาที่น่ารักที่สุดในโลกดีกว่า
เออ เออภรรยานั่นแหละก็เลยก็เลยเนี่ยก็เลยลองทำขึ้นมาแล้วพอทำแล้วรู้สึกว่าเออเราน่าจะทำไปเรื่อยๆในเมื่อเราจัดกลุ่มไปแล้วแล้วก็น่าทำไปเรื่อยๆ ก็ทำอย่างน้อยก็เดือนสองเดือนครั้งหนึ่งให้มีกิจกรรมทำตลอด
อืมทำไมต้องโสด เก้าสิบเก้าอ่ะพี่ ทำไมวะต้อง เก้าสิบเก้าต้องแปดสิบแปดไม่ได้เหรอเลขมันกดตีนเหรอ
เก้าสิบเก้ากูชอบอ่ะกูชอบเลขเก้าเก้า ก็กูชอบเลขเก้าเก้าเลขอย่างตอนนั้นที่แจกดอกไม้แล้วแจกกันที่เก้าสิบเก้าดอกเก้าสิบเก้าคนมันก็เลยเป็นจุดเริ่มเป็นเก้าสิบเก้า
นั่นน่ะทำไมต้อง เก้าสิบเก้า แปดสิบแปดดอกมันจะตายไหมพี่ถามหน่อย
ตายแต่มึงไม่ชอบไง
อ๋อ เออเนอะ แล้วตอนนี้สมาชิกมีใครมั่งพี่มีอะไรยังไงมายังไงมาจากไหนเขาคือใคร
ก็มี อ่าก็มีก็มีกูกูคนแรกใช่ป่ะมีกูคนแรกก็มีมึงสองไอ้ฟ้าสาม
อ่า
ไอ้เปียกสี่
อ่า
ไอ้เอเพื่อนมึงห้าที่เพิ่งเข้ามา
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังห้าสิบห้าสิบว่าเขาจะมาหรือไม่มาก็คือจิกกี
อืม พี่กี่นี่คือใครครับ
นะ ก็เอ่อเอ่อก็เป็น คนสวยประจำดอกไม้เก้าสิบเก้าที่เราไปแจกไงเออ นั่นแหละก็มีเนี่ยประมาณนี้หกหกคนตอนนี้มีเออแล้วก็มีน้องๆเป็นฝ่ายผลิตก็มี
เหรอ สวย สวยสวยสู้ภรรยาผมได้ป่ะโอ้ยอ
เอาเรื่องน้องอันนี้อันนี้นี่ก่อนอันนี้อันนี้นี่ก่อนแล้วก็มีนาคนที่เจ็ดนาแล้วก็มีไอซ์
ย่าเทียบอย่าเทียบอย่าไปเทียบ อ่า อ๋อน้องไอซ์น้องอา
เอ่อก็ประมาณเนี้ยประมาณแปดคน
อ่า
ได้
โอเคพี่ แล้วเขามากันยังไงเขาส่วนใหญ่เขาอยู่แถวนี้กันเหรอ
ก็ส่วนใหญ่ทุกคนมันจะอยู่แถวนี้กันหมด
อ่า
ยกเว้นไอเอที่เพิ่งมาถูกไหมไอเอนั่นมันอยู่ไกลสุด
อ่า อ่าเอมเพื่อนผม
เอไกลสุดแล้วก็มีกีนี่ก็ก็อยู่ไกลสุดก็เพิ่งมาก็เป็นสมาชิกใหม่เออ
อืม มาจากมาจากไหนพี่ตอนที่ไปพิกกี้เนี่ยมาจากไหนตอนที่ไป
มาจากตอนแจกดอกไม้ตอนนั้นเขาเขาเพิ่งจะเริ่มโสดไง
อ๋อ อ่า
เออ
เพิ่งเพิ่งจะเริ่มโสดด้วย
เออเพิ่งเริ่มโสด
โอเคพี่เออพี่แล้วพวกเวลาเวลาเราทำอย่างเงี้ยเราไม่กลัวคนอื่นเขามองว่าแม่งเราสร้างภาพเหรอ
อ้าว
ซึ่งผมสังเกตหลายคนเขาก็มักจะมองเราอย่างนี้นะ เออว่าเราแม่งเฮี้ยว่างจัดสร้างภาพให้ขึ้นมาให้พวกเราดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือ ไม่ใช่แค่มึงได้ยินกูก็ได้ยิน เขาแบบเฮ้ยมึงสร้างภาพแบบกูก็
อ่า
กูว่าใครมันจะว่าอะไรก็ช่างมัน
อืม
หรือมึงแคร์ถ้ามึงจะทำความดีมึงแคร์ด้วยเหรอว่าใครจะว่ามึงสร้างภาพหรือไม่สร้างภาพมึงแคร์ป่ะ
อืม
ฮะ มึงแคร์ไหม
ไม่แคร์พี่แต่
เออไม่แคร์มึงจะกลัวอะไรใครจะคิดอะไรก็ช่างมัน
เอาความความคิดผมนะมันคือกิจกรรมสนุกสนุกเว้ยที่แม่งดีกว่าต้องมานั่งเล่นบาสมึงนั่งคุย Facebook เล่นเกมเล่นเกมออนไลน์คุยกับหญิงใน
เออ เออใช่ เล่นเกม เออ
Facebook หรือว่า
เออ
มึงไปกินเหล้าตังค์ไปกินเหล้าอย่างเงี้ยมึงเอาตังค์มาเสียให้แบบ
เออ ใช่เพราะว่าอย่างทำกิจกรรมเมื่อวันวันวาเลนไทน์เนี่ย
อะไรพวกเนี้ย
มีค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะทั้งหมดค่าดอกมงดอกไม้ประมาณพันห้า
อืม อ๋อ
ไม่เกินนี้
ค่าน้ำมันเนี่ยด้วยพี่ค่าน้ำมัน
นับแล้ว
ค่าค่าไฟชาร์จแบตกล้องผมด้วย
เวอร์เกินให้ประมาณพันห้า แล้วเนี่ยกิจกรรมที่จะเป็นโสดเลี้ยงน้องกิจกรรมโปรเจกต์ที่สองเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณเนี้ยพันพันห้าซึ่งถ้าเราไปกินข้าวไปเลี้ยงสาวไปดูหนังไปกินเหล้าแม่งเยอะกว่านี้
อืม
เออประมาณเนี้ย
อือฮึพี่อยากให้คนอื่นเข้ามาร่วมอะไรมั้งปะ
อยากดิ อยากดิเราก็ต้องอยากอยู่แล้วแต่นี้ เราก็จะไปหวังให้คนอื่นเข้ามาทำแบบเราไม่ได้อย่างเช่นแบบ
อืม
ทุกกิจกรรมอ่ะ กูก็ต้องไปทำตลอด อยู่ไว้ก่อน
เออต่อต่อพี่ไม่โทษที
อ่า
รับโทรศัพท์รับโทรศัพท์ธุระธุระ
ว่า
เออพี่แล้ว พี่จะมีอะไรยังไงคือ เพื่อที่จะเชิญชวนให้คนอื่นเขาอยากจะเข้ามาร่วมกับกลุ่มอ่ะมีวิธีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
วิธีบอกตรงกูไม่รู้
อ้าวชิบหาย
กูก็กูก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็แล้วก็คือเรามี Facebook อยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
เออแล้วก็เผื่อเราคิดอะไรได้แล้วก็ไปแปะไว้ใน Facebook หรือ
อืม
เนี่ยอาจจะเป็นการถ่ายคลิปเราคิดอะไรออกหรือเราไปทำกิจกรรมอย่างอื่น อ่าอย่างอย่างโสดเลี้ยงน้องอันต่อไปเนี่ยเราก็ไปถ่ายคลิปถ่ายรูปมาแล้วก็แปะไว้ถ้าใครเขาสนใจถ้าเขาอยากทำเขามีเวลาเดี๋ยวเขาก็มาร่วมเองเราเราไม่ต้องไม่ต้องไปคะยั้นคะยอเขาอ่ะ
อ่า
เหมือนการทำบุญอ่ะ
คือคือเราทำของเราเองอยู่แล้วกลุ่มเราแต่แค่ใครอยากมาร่วมก็ก็เชิญ
เออทำของเราเองอยู่แล้วเออทำ ถูก
เรารับอยู่คนอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าเพราะว่า อ่าการทำบุญอย่างเช่นเราถ้าเราไป เรี่ยไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางคนเขาก็จะแบบแค่แบบควักมาให้
นะฮะ
แล้วก็เพิ่มใส่ความรำคาญอะไรเงี้ยมันก็จบไปอย่างเงี้ยแต่นี่เราแบบ
มีมีมีแบบกิจกรรมมาเล่นบาสด้วยกันบ้างไหมใครเล่นบาสเป็น
เห็นไหมกูเบื่อ เห็นไหมกูเบื่อ
<laughs> ทำไมเบื่อพี่เป็นออกกำลังกายนะเว้ย
รู้แต่กูก็ทำอย่างอื่นดีกว่าไหม
โอ้โห
ไปต่อยมวยไปเล่นฟิตเนสดีกว่าไหมไปเอาคำถามอื่นคำถาม
บาสเกตบอลบาสเกตบอลคือชีวิตเว้ย
เอาคำถามอื่นคำถามอื่น
<laughs> แล้วมันจะมีกิจกรรมอะไรอีกกี่อย่างมันจะมีกี่อย่างเนี่ยที่ที่ที่คิดอยู่ในหัว
ก็คือ มัน
เอาไม่ใช่เขาว่าคิดในหัวดีกว่าที่มันมันจะต้องทำขึ้นมา
ที่มันจะต้องทำอะคือต้องทำแน่ๆคือสิบสองอย่างทำไปแล้วหนึ่งก็คือวันวาเลนไทน์
อ่า อ่า ทำไมต้องสิบสองพี่
ก็เดือนละครั้ง เดือนละครั้ง
สิบแปดไม่ได้เหรอ
มันเป็น ปีหนึ่งมีกี่เดือนเนี่ย
<laughs> รวบยอดเป็นปีหน้าไง
ไม่อันนี้ก็คือจะเรียกง่ายๆอันนี้อันนี้เคยเห็น อืมมันมีพ่อค้าขายไอติมอยู่คนหนึ่งเขาขายไอติมอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
อืม
แล้วเขาขายไอติมลูกใหญ่มากลูกประมาณเนี้ย
นะฮะ
ลูกละสิบบาท
ไอติมหรือลูกชิ้นนี่พี่ผมเคยเห็นแต่ลูกชิ้นที่ลำปางไง
ไอติมไอติม ไอติมไอติมผลไม้เงี้ยลูกละสิบบาทแล้วเขาบอกว่าเขาก็ขายขายขายไปแล้วทุกๆเดือนเขาจะมีโปรเจกต์คล้ายๆอย่างเงี้ยคือทำดีสิบสองครั้งครั้งละเดือนก็ยังดี
อ่าไอติมผลไม้ อือฮึ
นี่กูก็เลยปิ๊งไอเดียว่าแบบเฮ้ยเออคนเรามันโอกาสมันจะทำดี
เออแต่แกแกดีนะแกก็แค่คนขายของธรรมดาแต่แกมีแม่งมีความคิด
เออ แล้วขายแค่ลูกละสิบบาทอะแล้วเอาตังค์ไปช่วยตามวัดอะไรเงี้ยแล้วพี่บอกเออคนเรามันจะทำดีเดือนหนึ่งมันจะได้สักกี่ครั้งลองลองทำลองบังคับตัวเองดูไหมว่าแบบเดือนหนึ่งขอสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอ่ามันมันมีอะไรบ้างพี่นอกเรื่องเลยเนี่ยสิบสองอย่างเนี่ยมันมีอะไรขึ้นมาบ้าง
เออ เออมันก็มีสองเออแจกดอกกุหลาบก็ทำไปแล้ว
ไออันนี้อันนี้เราทำไปแล้วอ่ะไปเอาไปอย่างที่หนึ่ง
ทำไปแล้ว อันนี้อันที่สองที่จะทำแน่คือวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนานี้ก็โสดเลี้ยงน้องก็คือไปเลี้ยงเอ่อไม่ใช่ไปเลี้ยงไปดูแลน้องๆที่พิการซ้ำซ้อนหูหนวกหูหนวกตาบอดไปช่วยป้อนข้าวไปช่วยชวนน้องเขา
อืม อ่าฮะ
ร้องเพลงอะไรเงี้ยอะไรทำที่เราทำได้เราก็ทำไปในวันนั้น วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็
อ่า
ที่ฟิกเอาไว้ก็คืออีกวันหนึ่งก็คือช่วงเมษา เมษาเราจะไปรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ตามตาม
เล่นน้ำก่อนเล่นน้ำก่อน
เฮ้ยเราต้องรดน้ำรดน้ำกันก่อนไปรับผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านพักคนชราใกล้ๆบ้านแถวๆนี้แหละ
โหอันนี้อันนี้น้ำตาแตกแน่พี่
กูร้องแน่
ผมรักคนแก่แล้วไงแล้วยิ่งที่บ้านเสียเสียย่าเสียยายไปไงอืมโหซึ้งแน่เนี่ย
เอ่อ ว่าต้องมีคนร้องไห้อยู่แล้วล่ะ
ใช่ใช่
อ่ะแล้วก็ต่อไปมันก็จะมีพวก ไปทาสีตามกำแพงโรงเรียนอนุบาล เอ่อโบกรถให้เด็กอนุบาลข้ามถนน
อืมเฮ้ยเด็กสมัยนี้มันข้ามเองเป็นแล้วพี่
เอ่อ เด็กอนุบาลข้ามไม่ได้หรอก
เฮ้ยโหเด็กมัน
มัธยมมัธยมไม่ยุ่งประถมไม่ยุ่ง
พี่เด็กอนุบาลมันมีมือถือใช้มันเก่งกว่าเราอีกนะ
รู้บางคนมีบีบีด้วย อ่านยังไม่ออกเลยใช้บีบีแล้วก็เอ่อ อะไรนะ มันมีไว้แต่ว่ายังไม่ได้เรียงลำดับว่าจะทำอะไรก่อนหลังก็จะมีเช่นเอ่อ ไปสอนหนังสือให้เด็กตามที่ด้อยโอกาสตามตามใต้สะพานสะพานสะพานทางด่วนใต้ทางด่วนอะไรพวกนั้น
อือฮึ
แล้วก็ไปบริจาคเลือด
อืมเอ้ยอันนี้อันนี้ผมขอบายอะพี่ขอถ่ายรูปอย่างเดียวเดียวา
กูจะบอกว่ากูก็กลัวเหมือนกันแต่ในเมื่อกูเป็นผู้บริหารกูต้องทำ
โอ้พี่ เคยทำตอนมัธยมไงโหแม่งช็อกมากอ่ะเป็นลมเลย
เข็มแม่งอันเท่านี้
โอ้โหเขียนแม่งเหมือนกระบอกไม้ไผ่ฝานอ่ะ
เออประมาณนั้นแล้วก็มีอ่าอะไรอีกนะ เออมันก็จะราวๆเนี้ยประมาณเนี้ยแต่ที่คิด แต่มันจะมี big project อยู่อันหนึ่งซึ่งอันนี้มันจะอันจะจะเอาไปทำโปรเจกต์สุดท้าย
อ่า อ่า
ก็คือโปรเจกต์ที่สิบสองน่าจะประมาณเดือนมกราปีหน้าโน้น
คือคือ
ถ้าหากยังมีชีวิตอยู่นะก็จะทำก็คือไปไปไป
อ่า อะไรสักอย่างยังมีชีวิตอยู่
แจกดอกไม้ไปให้กำลังใจ พี่ๆทหารทหารตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้สามจังหวัดเลย
โทษครับ อืม อันนี้อันนี้งานเสี่ยงเลยนะเนี่ย
เสี่ยงเพราะกูต้องไปกับมึง
ฮะ
เพราะมึงก็เป็นตากล้องให้กู
โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวต้อง
มึงต้องเป็นตากล้องให้กูด้วย
ต้องพึ่งพ่อแล้วมั้งเนี่ยอาวุธสงครามสงครามมาไปให้หมด
อะไรก็เนี่ยมี มีประมาณนี้ประมาณนี้ทั้งหมดสิบสองอย่างก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆทำให้ได้อย่างน้อยเดือนละครั้ง
แล้ว คิดว่าหมดไอ้สิบสองเนี่ยจะทำต่อไหมและจะทำไปถึงเมื่อไหร่
ทำไปถึงเมื่อไหร่ก็ทำคือถึงสิบสองอันนี้ก็ก็คือ
จบนอน
ก็ก็คือมันไม่เชิงจบแต่แบบว่า ถ้ามันมีอะไรให้ทำต่อก็ทำแต่ก็คือเราวางกำหนดไว้ว่าต้องสิบสอง
อืม
อย่างแล้วก็ภายในปีนี้ต้องทำต้องทำให้ได้ส่วนถ้ามันจบไปแล้วก็ดูอีกทีว่าจะทำอะไรต่อไหม
อือฮึ
ก็ดีกว่าอยู่เฉย
อ่า โอเค
ๆจบยัง
จบแล้ว
โอเค
มันขายคล่องใจแล้ว
เอาไว้ เจอกันวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือไม่ถ้ามีอะไรก่อนหน้านี้เดี๋ยวจะเอามาลงอีกที
โอเคครับเอาขอบคุณพี่แฮกมากครับแล้วก็ขอบคุณร้านปังเย็นร้านไอติมอร่อยๆกาแฟเย็นๆ นั่งสบายๆขอบคุณมากครับ
โอเค